มาแล้วค่ะ MKR 2508 PT5 เรซินสำหรับงานหล่อไฟเบอร์กลาส ความแข็งแรงระดับมาตรฐานสากล มีใบรับรอง COA ทุกหลอด จำหน่ายทั้งแบบปลีกและแบบส่ง สินค้าดีมีมาตรฐานต้องที่ MK Resin เท่านั้นนะคะ